สองเครื่องนักบาทเนี่ยไล่สดพร้อม <laughs> นะไล่สดพร้อมเลย <laughs> วันนี้เราก็ มากันที่คลองบางปูนะครับที่เดิม เรามาไล่สดกัน เบิ่งว่าเน็ตวันดูข้อ คันมานี่มันเน็ตเน็ตบ่ค่อยอยากจะดีไปเลย เอา เอาขึ้นขึ้นเทิงสะพานขึ้นเทิงสะพานขึ้นเทิงสะพาน ฮะขึ้นขึ้นขึ้นเทิงสะพานไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเทิงสะพานดีกว่า มันมันจะยกขึ้นดี ครับเราก็กำลัง ฮะเอาเอาเอาพูดก็ได้ อย่า อย่าวานคอพักตบได้หรอ ครับ นับนับนับนะ ครับเอาเอาแม่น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  แม่นแม่น ทุบโอ้ยพอดีเลยเดี๋ยวปล่อยลงจากหน่อยกันเอาขึ้นเลยบาทนี่ เฮ้ยพูดอ่ะ
อ๋อหนักเนาะ
หนักวะ โอ้ยแสดงว่ายกฝูงใช่ไหม นะครับรอบนี้ยกฝูงเลยครับปลา <laughs> มีแต่ตัวหน่อย <laughs> ลูกปลาพันปลา รอบนี้ครับลูกปลาพันปลาครับ ไม่ <laughs> โอ้ลูกปลาพันปลาครับลูกปลาพันปลาครับรอบนี้
สูงเลยที่ตลอดว่ะ
ไม่เอาอย่างไรแล้ว <laughs> ปล่อย
เอารถเอาไปให้พี่มหาก็ได้
เออแม่นแม่นแวะเอาแวะแวะแวะเอาไปให้มาหา ครับ
เข้ามันเฮ็ดบ่
ขอบคุณสำหรับ ท่านที่ผ่านเข้ามารับชม การไลฟ์สดของเราวันนี้นะครับ เรามาหว่านแหกันที่คลองบางปูนะครับ
อีกเช่น
ครับรอบเอ่อรอบนี้ยกฝูงครับ ขึ้นมาเป็นฝูงอย่างนี้เลย <laughs> แล้วถุงโอ้ถุง
ถุงอยู่หน้ารถ
<laughs> หนารถนะ ตอนนี้ โอ้ เอาไงดีที เต็มมือ เดี๋ยวผมเปียวถุงก่อน วันนี้เราก็มากัน ภาพก็จะไม่นิ่งครับเพราะว่า อ่ะ เดี๋ยว